ครับสวัสดีครับทุกคน เช้าวันพุธที่ 12 ธันวาคม ตอนนี้ก็ 9:47 นาที ก็วันนี้ถ่ายทำเยอะหน่อย เดี๋ยวค่อยเดินเข้าไปดูแลบ นี่มีฟางข้าวด้วย อันนี้คือตึก Food Factory ครับ ของอาจารย์ส้ม ทำไปเกี่ยวกับวิศวะอาหาร นี่มีกองฟางด้วย นู่น แฟลตที่อาจารย์กุ๊กอยู่ครับแฟลต4ด้านหน้า เดี๋ยวเดินเข้าแฟลตซะหน่อยรดน้ำต้นไม้ นั่นก็ คอนโด เขาเรียกคอนโดใหญ่ที่บุคลากร แล้วก็อาจารย์อยู่กันครับ มีรถเลี้ยวมาแล้ว นั่นก็โรงอาหารครับหลังคาสี เลือดหมู นั่นตึก2ชั้น ที่อาจารย์กุ๊กดูแลแลบอยู่ ครับ เดินดูบรรยากาศไปเรื่อยมอไซค์มา ช่วง 9 โมงเช้า ถึง 9 โมงครึ่ง หรือใกล้ 10 โมงเนี่ย traffic ค่อนข้างเยอะเพราะนักศึกษาเข้ามาเรียนแต่ก่อน 9 โมงเนี่ยเขาไม่ค่อยมาเรียนหรอกครับ ก็มีมาบ้าง ใครขยันตื่นเช้าก็ เคยชิน พอไปทำงานจริงก็ 8 โมงเช้า ก็ต้องถึงที่ทำงานเพราะฉะนั้นเราต้องตื่นแต่เช้า เราจะงองแงไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวจะกุ๊กเบรกเป็นระยะระยะ นี่ก็ลงจอดรถ นั่นตึก12ชั้น เห็นชัดหน่อยครับ ก็ไม่มีอะไรหรูหราครับ แฟลตที่อาจารย์กุ๊กอยู่แต่ ไม่ค่อยได้อยู่ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วเนี่ย ก็ นั่งทำงานที่ออฟฟิศ นี่กี่นาทีละ อ๋อ1 นาที ยังได้อยู่ อยู่ติดน้องเจฟวิศวโยธา ครับได้ทัวร์ แฟลตอาจารย์กุ๊กนิดหน่อย อยู่ชั้น2ข้างหลังก็เป็นท็อปพลาซ่า ก็ค่อนข้างสะดวกนึกถึงตอนที่อยู่อเมริกา ก็ตอนที่เรียนปริญญาเอกที่บิงแฮมตัน University เมืองบิงแฮมตันรัฐนิวยอร์ก เนี่ยครับมิเตอร์ ไฟห้องอาจารย์กุ๊ก ประตูก็เปิดได้ครับ Welcome to my flat โอเคครับ เหงื่อออกเลย wallpaper อาจารย์กุ๊กก็ ติดเอง ถ้าจะมาพักก็เตียงนอนก็อยู่ตรงนี้ครับ ไม่เปิดแอร์ดีกว่า ครับ นี่คือตัวอาจารย์กุ๊ก เหงื่อออกเลย อันนี้ประตูก็ไม่ได้ซ่อมอะไรหรอก เอารูปอะไรมาแปะ แผนที่ อันนี้ก็ ต้นไม้ก็ไม่มีอะไรมากครับ มีเฟื่องฟ้าวันนี้รดน้ำเขาซะหน่อย นี่ก็คือแคคตัส ภรรยาเขาปลูกไว้ นั่นนะครับ ข้างหน้าคือท็อปพลาซ่า อันนี้คือตึก 12 ชั้น แล้วก็มีร้านสุกี้ ตรงนั้นก็เป็น food center นะครับ ร้านอาหารมีหลายรูปแบบไอศครีม ปิ้งย่าง แล้วก็ นี่ของเล่นที่อาจารย์กุ๊กเอามาจากอเมริกา ครับ ก็ตกแต่งเอง ข้างบนก็รูปมาจาก ปฏิทินทั้งหลายแหละนั่นแหละนะครับ ก็ปี 2500 <coughs> โทษทีครับ 69 ก็คงจะ เกษียณนั่นแหละครับ อันนี้ World Cup ตอนที่ลงไปแอตแลนตานะครับ ปี 94 ลบออกไปแล้วกัน 2005 2000 1994 ครับ ตอนนี้ 2023 นึกเอาแล้วกันว่า กี่ปี มาแล้ว เพราะอาจารย์กุ๊กอยู่ที่นอลาดกระบังก็ 20 ขึ้นปี 25 แล้วก็ อยู่ที่อเมริกา 7 ปีครับ นี่ก็ง่ายๆครับ ชักโครกก็ตัดสินใจไม่ได้เปลี่ยนเพราะว่า temporary หรือว่าอยู่แค่ชั่วคราว ก็น่าจะขึ้นปีที่ 3 แล้วมั้งตอนนี้ ก็ใช้ชีวิตง่ายๆครับอาจารย์กุ๊ก กับข้าวก็ทำทานเอง ก็พูดง่ายๆมีกระทะไฟฟ้าตัวเดียว ครับ เล็กๆน้อยๆจากอาจารย์กุ๊กครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง การเดินทางก็สะดวกข้างหน้าก็คือ รางรถไฟ ขยับไป หลังตึกวิศวะอิเล็กทรอนิกส์ก็คือสถานีรถไฟพระจอมเกล้านะครับ เดินไม่ไกล จากออฟฟิศก็ ประมาณสัก 200 เมตรแค่นั้นแหละ โอเคครับ สุขสันต์วันพุธครับทุกคน ดูเครื่องบินหน่อยแล้วกัน น้ำก็ไหลแรงครับ เพราะแทงน้ำอยู่ที่ตรงนี้ สายการบินเลยก็ไม่รู้ โอเคครับ สุขสันต์วันพุธครับทุกคน Take care bye.